ฟุตบอลนักเรียนขาสั้นที่เป็นปรากฏการณ์
โอ้โฮ กระแสมากๆนะคะแต่ถือว่าเป็นข่าวดีนะ
ครับผม เป็นข่าวดีเป็นข่าวดี
กลายเป็นว่าการแข่งขันกีฬาเยาวชนฟุตบอลเด็กของไทยเนี่ยได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นแล้วเราก็หวังว่ากระแสนี้เนี่ยมันจะต่อยอดสู่การแข่งขันฟุตบอลในระดับทีมชาติไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กหรือแม้กระทั่งรุ่นใหญ่
ครับผมแต่ในรอบชิงเนี่ยก็มีเรื่องของบทเรียนนะครับให้มาถอดบทเรียนกันด้วยนะครับเอาไปดูกันครับกับปรากฏการณ์เกมนัดชิงชนะเลิศของศึกฟุตบอล7สีนะครับหมอนทองวิทยาพบกับอบจ.ชัยนาทนี่ครับโอ้โหเรียกกันว่าไฮฟ์กันทั้งประเทศเลยนะครับกลายเป็นปรากฏการณ์ครับของวงการฟุตบอลนักเรียนและก็กีฬาไทยเลยก็ว่าได้นะครับกับการแข่งขันกีฬาฟุตบอลชิงแชมป์7สีนะครับกับการมาของโรงเรียนหมอนทองวิทยาครับโอ้โหดูครับนี่ครับ
อืม
เรียกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์เลยนะครับของวงการฟุตบอลขาสั้นของไทยนะครับหมอนทองวิทยาเนี่ยอยู่จังหวัดฉะเชิงเทรานะแล้วก็ต้องบอกว่า ผลงานของเขาเนี่ยมันส่ง story ของเขามาเรื่อยๆเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าตั้งแต่รอบแรกจนถึงรอบชิงเนี่ยหมอนทองพลิกเอาชนะมหาอำนาจลูกหนังขาสั้นได้หลายต่อหลายทีมครับอัสสัมชัญธนบุรีเอ่ยเทพศิรินทร์เอ่ยรวมถึงเกมรอบรองชนะเลิศก็ยังเอาชนะอัสสัมชัญศรีราชาได้อีกด้วยนะ นอกจากผลงานในสนาม
อืม
story ก็ยังครบอีกนะครับกับเรื่องของรถขนฝัน
อืม
นี่แล้วก็นี่เลยก็ไม่ใช่คนขับนะนี่คืออาจารย์
โค้ช
สกลเกลี้ยงประเสริฐครับเฮดโค้ชที่ขับรถเองเลย
ค่ะ อืม
นะทำให้แบบว่าก็ทำให้กระแสเนี่ยมันค่อยๆไฮฟ์ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจนถึง รอบชิงชนะเลิศเรียกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์หมอนทอง fever เลยก็ว่าได้เพราะในตอนนั้นเนี่ยมีทั้งคนดังเซเลบจากวงการบันเทิงเนี่ยก็ให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยนะครับอัดฉีดเนี่ยเกินเงินรางวัลไปแล้ว
อืม
แล้วก็ขณะที่คู่ชิงชนะเลิศครับของหมอนทองวิทยาครับที่มีอยู่ช่วงจังหวะเล็กๆเนี่ยที่เหมือนกับว่ากระแสสังคมนะทำให้เขากลายเป็นแบบแหมเหมือนอารมณ์ตัวโกงนิดนึง
ค่ะ
เพราะว่าทุกคนเนี่ยไปโฟกัสกับหมอนทองหมดนะครับนั่นก็คือฝั่งอบจ.ชัยนาทครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยอบจ.ชัยนาทเนี่ย story ของพวกเขาเนี่ย
ก็มีเหมือนกันนะ
ไม่ด้อยไปกว่าเลยนะเพราะว่าตลอดเส้นทางที่ผ่านมาเนี่ยก็เจอทีมยากๆเช่นกันนะครับแล้วก็อย่างที่ทราบกัน
อืม
ในวงการฟุตบอลนักเรียนขาสั้นเนี่ยจะทราบว่าอบจ.ชัยนาทเนี่ยเขาไม่ใช่โรงเรียนโนเนมเพราะว่าเขาคือ
ค่ะ
Academy ของสโมสรชัยนาทฮอร์นบิล
อืม
แล้วก็มี AKA ด้วยนะหรือว่าฉายาครับนั่นก็คือนกใหญ่จูเนียร์นะครับแล้วก็บอล7สีเนี่ยปีก่อนหน้านี้ในปี 2023 เนี่ยอบจ.ชัยนาทเคยเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศมาด้วยแต่ตอนนั้นเนี่ยโอ้โหอกหักมาครับอบจ.ชัยนาทพ่ายโรงเรียนกันทรารมนะครับแล้วก็ได้แค่รองแชมป์ทำให้ปีนี้เนี่ยอบจ.ชัยนาทเนี่ยเรียกได้ว่าโอ้โหตั้งเป้าอย่างเต็มที่เลยนะที่
อืม อยากจะกลับมาให้ได้แหละเออ
ใช่อยากจะกลับมาให้ได้แล้วดู นี่ครับบรรยากาศในรอบชิงชนะเลิศครับที่สนามศุภชลาศัยใครจะคิดว่าคนมันจะ ทะลักเข้ามาได้ขนาดนี้
นี่การแข่งขันฟุตบอล7สีนะคะคุณผู้ชมไม่ใช่อินเตอร์ไฮ
ฟุตบอลนักเรียนนะ ถูกต้อง
หลายคนบอกว่าถ้าเป็นการแข่งขันกีฬาของที่ญี่ปุ่นกีฬานักเรียนญี่ปุ่นเนี่ยมันเต็มแบบนี้ทุกปีแต่ของบ้านเราเนี่ยปกติถ้าใครเคยได้ดูโอ้โหสนามเนี่ยเต็มค่ะเต็มไปด้วยเก้าอี้แต่ว่าไม่มีคนนั่งแต่กลายเป็นว่าเนี่ยคุณผู้ชมแค่ที่อัฒจันทร์ก็ไม่เพียงพอ
อืม ครับ ใช่ ถูกต้อง ถูกต้อง อืม โอ้โหแล้วดู
คนกรูลงมาในสนามหรือแม้กระทั่งไปอยู่บนดาดฟ้าของตึกเพื่อที่จะมีส่วนร่วมในการแข่งขันนัดชิงชนะเลิศของการแข่งขันฟุตบอลนักเรียน
ครับ อืม ครับผม ใช่คืออย่างที่พี่ชี่บอกอะอินเตอร์ไฮก็คือเรื่องของกีฬาเบสบอลของญี่ปุ่นเนี่ยคนดูแน่นอยู่แล้วแต่เขาก็ไม่ได้ล้นลงมาใน area ที่ไม่ใช่ area ของคนดู
คืออันเนี้ยมัน
แบบนี้ใช
เป็นประเด็น่กันหลังจากจบเกมเหมือนกันนะคะว่า
ถูกต้อง ใช่
กระแสความนิยมของผู้คนที่เข้าไปชมเข้าไปเชียร์ในสนามเนี่ยก็ถือว่ายอดเยี่ยมเพราะว่าเราก็อยากจะให้การแข่งขันกีฬานักเรียนไม่ว่าจะเป็นกีฬาประเภทไหนๆเนี่ยได้รับกระแสนิยมแบบนี้แต่ด้วยการที่มันมีแฟนฟุตบอลเข้าไปชมจนติดขอบเส้นสนามเลยอ่ะมันก็เรื่องของการจัดการแข่งขันความปลอดภัยของนักกีฬาของทีมงานสตาฟโค้ชด้วยที่มันอาจจะมีปัญหาตามมา
ครับผม อืม ครับ ซึ่งคนดูเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับมีรายงานระบุว่าที่ไปอัดกันอยู่ในสนามศุภชลาศัยเนี่ยกว่า 30,000 คนเลยทีเดียวนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยมีการคุยกันว่า
อืม
อาจจะยกเลิกการแข่งขันแล้วให้เป็นแชมป์ร่วมแต่สุดท้ายเนี่ยอาจารย์สกลกับทางเฮดโค้ชของอบจ.ชัยนาทนะครับก็คุยกั
ค่ะ อืม
นนานมากเพราะว่าเกมรอบชิงเนี่ย delay ไปถึง30นาทีนะครับครึ่งชั่วโมงกว่าๆเลยทีเดียวกว่าจะเริ่มแข่งขันได้นะครับนี่แหละแล้วก็ต้องบอกว่าโดนวิพากษ์วิจารณ์พอสมควรเลยทีเดียวนะครับเกี่ยวกับเรื่องประเด็นของการที่ฝ่ายจัดเนี่ยปล่อยให้คนดูไปนั่งชิดถึงขอบสนามแล้วก็
ให้
เรียกได้ว่าติดแผงผู้เล่นเลยที่ผู้เล่นตัวสำรองก็นั่งติดกับแฟนบอลอย่างนี้แหละครับซึ่งอาจจะ
ใช่
มีความสุ่มเสี่ยงถ้าเกิด worst case ขึ้นมามีใครเป็นอะไรแล้วรถ ambulance จะเข้าทางไหนหรือว่าการจัดการอย่างนี้เนี่ยการจัดการเนี่ยก็ถือว่าแหมน่าเป็นห่วง
หรือถ้าเกิดเอาจริงๆนะคุณผู้ชมในกลุ่มแฟนบอลที่นั่งอยู่โดยรอบของสนามมีกลุ่มผู้ไม่หวังดีขึ้นมา
ใช
มัน่ก็อาจจะเกิดเหตุไม่คาดฝันได้นะคะไม่ได้หมายความว่าการมีแฟนๆไปชมสนามไปเชียร์น้องๆมันไม่ดี
ครับผมใช่ ครับผม
มันดีค่ะแต่มันต้องดีอยู่ภายในการบริหารจัดการที่ดีเพื่อความปลอดภัยของทุกฝ่ายด้วยอันนี้มันไม่ใช่แค่ความปลอดภัยของน้องๆนักกีฬาอย่างเดียวความปลอดภัยของแฟนบอลที่ไปชมไปเชียร์ในสนามด้วยเช่นเดียวกัน
ครับผม แฟนบอลด้วยถูกต้องคือก็มีการถอดบทเรียนแหละแล้วคือพอจบการแข่งขันเนี่ยทางฝ่ายจัดการแข่งขันก็ออกมาแถลงการขอโทษอย่างเป็นทางการนะแล้วก็ผลการแข่งขันนะอัปเดตนิดนึงเป็นทางอบจ.ชัยนาทนะครับที่คว้าชัยไปได้2-1ก็ถือว่า
ค่ะ
ทำได้สำเร็จจากที่พลาดมาเมื่อปี
ค่ะ
2023 นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ปลุกกระแสแล้วก็สร้างปรากฏการณ์ให้กับวงการฟุตบอลนักเรียนไทยเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยหลายๆอีเวนต์หลายๆทัวร์นาเมนต์เนี่ยผุดเกิดขึ้นมาเตรียมจัดการแข่งขันมากมายเลยเกี่ยวกับฟุตบอลนักเรียนนะครับแล้วก็ต้องถือว่า ทางฟุตบอล7สีเนี่ยฝ่ายจัดการแข่งขันจัดการเรื่องของการโปรโมทการ บิวอัพการสร้าง story เนี่ยทำได้ดีเหมือนกันนะครับ และสำหรับฟุตบอล7สีเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าเป็นรายการที่อยู่มาอย่างยาวนานนะถ้าเราพูดชื่อ MVP ในปีก่อนๆเนี่ยหลายคนเนี่ยอาจจะร้องอ๋อเลยก็ว่าได้
อืม ค่ะ
ไม่ต้องไปไกลกันมากนะครับปี 2022 อิกลาสสันหลน
ตอนนี้ก็ติดทีมชาติไทยไปแล้วชุด U23
นะ ถูกต้องจาก พีทีประจวบนะครับแล้วก็ปี 2019 ครับดาวซันโวเนี่ยคือธีรศักดิ์เผยพิมาย
ค่ะ
ทีมชาติชุดใหญ่นะครับและย้อนไปอีกครับปี 2016 นะครับเป็นปรเมศอาจวิไลนะครับ
ก็จะ
บิ๊กเนมทั้งหมดเลย
นักเตะเหล่านี้เนี่ยแหละค่ะก็จะก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติไทยทั้งชุดเล็กชุดใหญ่ในอนาคตนะคะก็หวังว่ากระแสการแข่งขันฟุตบอลนักเรียนที่ได้รับความนิยมมันจะไม่ได้หยุดลงแต่เพียงเท่านี้
ครับผม ครับผม
มันจะต่อยอดสู่ปีหน้าปีหน้าหน้าแล้วก็ผลิตนักกีฬาผลิตบุคลากรดีๆให้กับประเทศไทยให้กับวงการกีฬาต่อไปค่ะ
ครับผมนี่ก็คือเรื่องของฟุตบอล7 สี
ฟุตบอล